สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เหมือนเดิมนะคะ แอนสิมาปิ้งหนังปลากินกับอะไรนะคะ ตำบักแตงค่ะหมู่เจ้าคะ ไม่ใช่หนังปลา ปิ้งท้องปลาค่ะ กินกับอะไรเอ่ย กินกับอันตำบักแตงค่ะ วันนี้เราจะไม่ทอดนะคะ เฮาสิปิ้งค่ะ ปิ้ง นี่นะคะ ปักไฟบ้างค่ะ เราจะปิ้งนะคะวันนี้ หม้อตัวนี้นี่ โดนแล้วเด้นี่ บ่ได้เอามาใส่ค่ะ เขาจะเป็นหม้อรุ่นเก่านะคะ เห็นไหมคะ สิแบบว่าทำความสะอาดง่ายค่ะหมู่เจ้าค่ะ ตัวนี้นะคะ สิเป็นแบบนี้ ตัวเฮาก็แค่เอาแบบว่าตะแกรงนี่ออก เฮาก็กดตัวนี้นะคะ นี่มันสิมีทางข้างตัวกดล็อกตัวนี้ไว้ค่ะ เราก็แค่ เฮาก็แค่กดแบบนี้ออกโลดเด้อค่ะหมู่เจ้าค่ะ เห็นบ่ แอนสิเฮ็ดให้เบิ่ง นี่ค่ะ เฮาก็เอาออกแบบนี้ แค่นี้เราก็ไปล้างได้นะคะ เวลาเฮาประกอบเข้า เฮาก็ประกอบเข้าธรรมดาค่ะหมู่เจ้าค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย เฮาก็ล็อกไว้แล้วค่ะ แล้วเฮา มันสิเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้นี่ห้ามเอาไปล้าง ล้างกับอันซันไลต์เด้อว่าซั่นเพิ่นว่านี่ค่ะ เพราะว่ามันสิเป็นแผ่นเทียบของเขาแล้วมันสิอบอายออกมาหม่องนี้พะนะ แอนก็เว้าตามเพิ่น เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เอามาประกอบใส่อันนี้นี่ เขาบ่ได้ออกมาหมดเด้อค่ะนี่ เขาติดกันกับหม้อตัวนี้ เฮาก็แค่ผลักเข้าไปแบบนี้นะคะ มันสิง่ายค่ะ มันสิล้างง่ายค่ะ เหตุผลที่ว่าเฮาเลือกใช้นะคะ ก็สิบ่มีหยังมากมายเนาะค่ะเนาะ แอนก็สิมาจัดการเอาปลานี่ใส่เด้อค่ะ เดี๋ยวเอาถุงมือก่อน หมู่เจ้าคะ แอนจะสัมมนาคุณให้เบิ่งนะคะ พริกฝรั่งเพิ่นปลูกเด้อนี่ เพิ่นเอามาให้แอนเบิ่งแหน่ เพิ่นว่าพริกเผ็ดมากมาก ฉันกินไม่ได้พะนะ มันเผ็ดหม่องใดพริกกะดี สันเด้กะว่าพะนะค่ะ เพื่อนบ้านนะคะ เอามาให้ แอนก็สิจัดการเอาปลานี่ใส่ตัวนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เฮาก็สิได้ปลาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ปิ้งธรรมดาทั่วไปค่ะ เจ้าใส่ลงไปโลด ปิ้งนะคะ วันนี้เราจะมาตำแตงใส่หมูยอกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ตำแตงออดๆ นะคะ พริกนี่บ่ใส่ทออายุนะคะ <laughs> แล้วก็น้ำตาลนิดนึงนะคะ สิใส่น้ำตาลเพื่อว่าสิให้เขามีน้ำได้เฮ็ดหมูยอไหมคะ เดี๋ยวเราไปกินกันนะคะ วันนี้เราจะมากินข้าวกับตำแตงกันนะคะหมู่เจ้าค่ะ กินมีหยังก็กินไปประทังชีวิตเนาะค่ะเนาะ ประทังชีวิตก่อนที่จะเริ่มงานต่อไปอีกสักนิดนึงค่ะหมู่เจ้าค่ะ ก่อนอื่นสิขอกินน้ำก่อนเด้อค่ะ วันนี้อาหารของเรากะสิมี ปิ้งท้องปลาลักเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาลงมือกินกันเลยนะคะ นี่ค่ะ อาหาร ของเราเนาะ กินก่อนเด็กๆสักนิดนึงค่ะ ให้ น้องเพิ่นเฮ็ดเวียกก่อนค่ะ มาซิมกันค่ะหมู่เจ้าขาว่ารสชาติสิเป็นจั่งใด เพิ่นสิว่า อุ๊ย สาวอุดร เจ้าเป็นหยังเจ้าคือบ่เอากุ้งเอาหยังมากินโชว์ผู้ข้อยแหน่ เจ้าคือกินแต่ตำบักแตงคักแท้ มันเบื่อ คือสาวอุดรเว้าให้ฟังเด้อค่ะหมู่เจ้าขา มื้อหนึ่งเฮาเจอแต่กับ กุ้งไหมค่ะ ได้กินแบบนี้เนี่ย รู้สึกว่าดีคักค่ะ แซ่บหลายค่ะ ขนาดท้องปลาลักนี่ คือปลาลักนี่ ก็ยังรู้สึกเปิดๆอยู่เด้หมู่เจ้า แต่ว่าก็คายกว่ากุ้งอยู่ แขกเริ่มมาเรื่อยๆค่ะ แซ่บค่ะ เดี๋ยวสิไปซอยงานน้องจักคราวหนึ่งค่ะ นี่แหละค่ะ การทำงานของเฮาก็สิเป็นประมาณนี้นะคะ กินพอบ่ตาย กินพอประทังชีวิตไปสักพักหนึ่ง แล้วเฮาก็ไปซอยกัน หมดแขกเฮาก็มากินอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แอนฝากเพื่อนๆ กดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนนำเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ